HERDAY วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
HERDAY วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการ Her Day วันของเธอค่ะ
Her Day วันของเธอค่ะ
อยู่ที่นี่ไม่ไปไหนนะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาเที่ยง
ค่ะ
45 ถึงบ่ายโมง 10 อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางฝากไว้ด้วยนะคะ ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live 9 MCOT นะคะ ช่องทางนี้พิเศษมากๆนะ เพราะว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับเรา อยากจะทักทายอะไรนะคะ สามารถทักทายผ่านทางคอมเมนต์นะคะ ได้เลย แล้วเดี๋ยวหลังจบรายการฝนก็จะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้ววันนี้พิเศษมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราตั้งแต่ต้นรายการจนกระทั่งจบรายการเลยนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ใช่
น่าสนใจมากๆ อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ติดตามกัน หรือว่าถ้าหากว่าใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่วันนี้มีประโยชน์ให้คุณผู้ชมล้วนๆเลย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าได้ยินชัดไหมนะคะวันนี้ใส่ N95 ด้วยนะคะแบบว่าเซฟสุดๆแน่นหนาค่ะ
แน่นหนาเลยเนาะ ช่วงนี้ต้อง save ตัวเองกันนิดนึงค่ะ
จ้ะถ้าเกิดชัดไม่ชัดก็ไลฟ์สดอย่างคุณผู้ชมที่ดูสดอยู่ก็บอกเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้อย่างที่น้องบอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษของน้องคนหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ก็ว่าได้นะคะส่วนใหญ่นะเวลาเราคุยถึงวงการอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะเราก็จะต้องคิดว่าหนึ่งเป็นเพศชาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สองต้องมีอายุมากไม่งั้น่จะเก่งในวงการนี้ได้ยังไงถูกไหม
ใช แบบ อยู่ในวัยที่ภูมิฐานใช่ไหมแม่อืม
ใช่ค่ะมันต้องอาศัยประสบการณ์เนาะหรือสามอาจจะร่ำรวยมาก่อนเขาเรียกว่ามีทุนรอนมาก่อนแต่ขอบอกคุณผู้ชมเลยว่า
ค่ะ อา ค่ะ
แขกรับเชิญท่านนี้ฉีกทุกกฎเกณฑ์ค่ะ
น่าสนใจมากๆนะคะ
อืมค่ะ
แต่ก่อนที่เธอจะได้ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ และประสบความสำเร็จจนสามารถคุมธุรกิจแบบพันพันล้านได้นะ
ค่ะ
เธอต้องเคยประสบกับโรคสมาธิสั้นแบบรุนแรงมาก่อน
สมาธิ ค่ะ
และเธอก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้ยังไงนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนบ้าง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จเลยนะ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆค่ะที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ค่ะขนาดป่วยเนาะเคยป่วยยังสู้จนตัวเองประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ขอยกให้เป็นวันของเธอเลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
Her Day เลยค่ะ ตอนนี้นะคะขอต้อนรับคุณแพรินนะคะเรืองปัญญาวุฒิค่ะ
ค่ะ
มาเลยค่ะ
ค่ะคุณแพรินสวัสดีคะ
นี่ไง แอบอยู่ข้างห่ลังนี่เอง
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยังเด็กจริงๆด้วยอ่ะ
เลยค่ะ ใช่
คุณแพรินบอกได้ไหมเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
โอ้
ตอนนี้ขึ้น 31 แล้วค่ะ
ก็เด็กอ่ะ
โอ้แต่ประสบความสำเร็จระดับพันล้านอันนี้น่าสนใจมากๆในเรื่องของความสำเร็จในการลงทุนต่างๆอ่ะเดี๋ยวฝนจะขอยกไปเบรกที่2เดี๋ยวจะพูดคุยกันแบบยาวๆเลยแต่ว่าเบรกแรกเนี้ยเราย้อนกลับไปดีกว่าเนาะใช่ค่ะว่าในวัยเด็กของคุณแพรินสนใจอะไรแล้วก็อะไรคือรากฐานที่ทำให้มาถึงวันนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปเรื่องประสบความสำเร็จเนาะค่ะ
นะอย่างที่ทีมงานของเราได้ไป
ค่ะ
search ข้อมูลมาต่างๆก็คือในเรื่องของโรคสมาธิสั้นรุนแรง
ค่ะ อืม
ค่ะ
อันนี้อยากจะให้คุณแพรินอธิบายให้เราได้เข้าใจนิดนึงค่ะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วมันมีอาการยังไงกับตัวเราและเป็น
ค่ะ
อุปสรรคต่อการเรียนยังไงบ้างคะ
ก็ให้เล่าเรื่อง ADHD ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ก็ดีค่ะ เผื่อได้แบบท่านใดมีลูกมีหลาน เ
อือฮึ
อืม
ป็นโรคนี้อยู่ก็ได้ทำการรักษาเพราะว่าถ้าเกิด่คุณพ่อคุณแม่หรือคนรอบข้างไม่เข้าใจมันไม่มีทางหายค่ะ
ใช
คือยังไงคะอาการ
ค่ะ
คืออาการของมันโรคสมาธิสั้นนะคะ เขาเรียก ADHD ใช่ไหมคะ ก็จะมีลักษณะอาการที่ก้าวร้าว
โอ
แล้วก็โฟกัส
้
การเรียนไม่ได้ หรือว่าจดจ่ออะไรไม่ได้ทำอะไรปั๊บ
อืม
ก้าวร้าวประมาณไหนคะ
มันแล้วแต่เลเวลนะคะแต่ว่าของส่วนตัวก็คือสมมุติว่ายกตัวอย่างใครมาอุ้มอย่างเงี้ย
ของหนูว่าลูก
ก็จะกรีดแบบ
อืม
โอ้
อืม
<laughs> คือแบบ
ก็แรงอยู่นะ
ค่ะ
ใช่แม้กระทั่งแบบว่าคุณยายอย่างเงี้ยก็โดนค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นแบบนั้นก้าวร้าวไม่มีความสามารถในการเรียน เพราะว่ามันการเรียนมันต้องอยู่กับโฟกัสใช่ไหมคะที่จะต้องแบบว่าเรียนหนังสือ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขี้ลืมเหม่อลอย
อืม
อืม
ค่ะ
hyper
อา
ใช้เงินไม่เป็น
โอ้โห ทั้งเหม่อลอยทั้ง hyper นี่ก็หนักเหมือนกันนะ
อืม
hyper นี่คือเนาะพลังเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
คือเด็กๆคนทั่วไปก็จะเข้าใจว่าเราเป็นเด็กซน
อืม
เขาก็ปล่อยเรามาแบบนั้น
ค่ะ
เพราะว่าคือมันไม่แปลกค่ะ เพราะว่ามันเขาไม่รู้ว่ามันมีโรคนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเราเป็น
จ้ะ
แล้วก็ได้รับการรักษาหลังจากนั้นชีวิต
อืม
ก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วใครเป็นคนเห็นหรือผิดสังเกตแล้วบอกว่าเราเป็นล่ะคะ
คือมันต้องย้อนรอยกลับไปอะค่ะว่าวันที่เรารู้ว่าเราเป็นเนี่ยมันเกิดจากช่วงที่เราเริ่มต้นทำงานตอนม.6 ใช่ไหมคะที
อ๋อเหรอทำงานตั้งแต่ม่ .6
ใช่ค่ะก็คือช่วงตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นรับผิดชอบตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ระหว่างเรียนทำอะไรได้ก็คือมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเราก็เลยเริ่มต้นจากอาชีพขายตรง
อืม ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ตอนเราทำขายตรงเนี่ยโอ้มันเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะทำให้เราเจอผู้คนหลากหลายเราได้เจอคนแบบ แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วหนึ่งในนั้นเราได้เจอคุณหมอท่านหนึ่งที่เขาก็มาวินิจฉัยเราแบบจากพฤติกรรมที่เราเป็นนะคะ
ค่ะ
อา
ว่าเราน่าจะเป็นโรคนี้นะ
อุ้ยดีนะที่คุณหมอมองเห็นเนาะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยแนะนำให้เราไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
แล้วก็พอทำการรักษาเราก็โอเคเลยตอนแรกที่เขาบอกว่าเราเป็นพูดตามตรงนะคะคือแบบ
า
เหมือนโรคจิตหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่าแอบช็อกนิดนึง
เออเขาพูดว่ายังไงเขาพูดว่ายังไงคะ
ใช่ ก็เหมือนแบบเป็นโรคสมาธิสั้นนะเราก็เอ้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นโรคนะเราก็คิดว่าแบบ
อือฮึ
ไม่น่าจะใช่โรคอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองในการที่จะไปรับการรักษา
จ้ะ
ค่ะ
ตอนที่เราไปโรงพยาบาล ที่เจอคุณหมออีกท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นคุณหมอจิตแพทย์โดยตรง
ค่ะ อือฮึ
เขาก็มีการทดสอบ
ค่ะ
ว่าเราเป็นหรือไม่
อืม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าแดงจ๋าเลยก็คือแบบ
อืม
100%
100%
อืมผลออกมาก็คือ
ใช่ก็
อืม
เป็นโรคสมาธิสั้น
ใช่
มันมีวิธีทดสอบแบบง่ายๆไหมคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเกิดสงสัยว่าลูกหลานเราเป็นหรือเปล่าเนาะอย่างเงี้ย
นะคะ ใช่ การสังเกตเบื้องต้นอย่างงี้ก็ได้ค่ะคุณ
เบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตามอาการที่เล่าไปเลยค่ะ
แพริน ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่า เลเวลของแต่ละคนนะคะหนักเบาไม่เท่ากัน
ค่ะ
ถ้าบางคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลักษณะ ADHD บางทีมันจะชอบไม่ได้มาเดี่ยวอะค่ะชอบพ่วงลักษณะไบโพล่าด้วยซ้ำหรือพ่วงแบบ จิตตกง่ายอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นอาการที่สอง
อืม ค่ะ
อาการแรกมันจะอยู่ในกลุ่มที่บอกค่ะก็คือ สมาธิสั้นเรียนหนังสือไม่ได้
อือฮึ
ค่ะ
Hyper ไม่โฟกัส
hyper ก้าวร้าวไม่โฟกัสเหม่อลอยขี้ลืม
อือฮึ อ
อ๋
ื
ไม่
ม
อ
จับจดแล้วก็ใช้เงินไม่เป็น
ค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะทำการรักษา ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะวันตอนที่เจออะค่ะ
ตอนที่เจอคุณหมอก็ช่วงม.6 อะค่ะ
ช่วงม .6
ม.6 นั่นแหละเนาะที่
ใช่
คือเริ่มทำงานแล้ว
ไปรับงานขายตรงเนาะ
ใช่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 
ค่ะ
ย้อนอีกนิดนึง คือเราทราบว่าคนที่ทำอสังหาในส่วนใหญ่อาจจะมีทุนรอนอยู่บ้างแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่
แต่สำหรับคุณแพรินเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คุยกับทีมงานว่าอ้าวอย่างนี้ที่บ้านเขาก็ค่อนข้างไม่ได้มีเงินแบบเขาเรียกว่ากองเงินกองทองให้อย่างนี้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่คือยังไงคะทำอะไรมาก่อนคะ
อือฮึ
คือของคุณพ่อคุณแม่ค่ะคือส่วนตัวเนี่ย inspiration ในการเริ่มทำงานตั้งแต่แบบยังเล็กมันด้วยหลายสาเหตุอะก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเองจาก
ค่ะ
คือมาจากเมืองจีนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาจากเมืองจีนเลยแล้วเราไม่มีญาติอยู่ในเมืองไทยนะคะแบบ
ค่ะ
อืม
มีส่วนน้อยมากไม่ถึง 3% นะคะที่เหลือ
อือหือ
ค่ะ
ก็อยู่ที่เมืองจีนทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้เป็นจีนแผ่นแบบไม่ใช่ปักกิ่งหรือมันเป็นเมืองชั้นรองอะค่ะ
อือฮึ
ทีนี้เรามาเราก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งแต่ จำได้เลยว่าคุณแม่เล่าให้ฟังว่าวันแรกที่แบบจะคลอดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
วันที่ก่อนคลอดคุณแม่ยังขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ท้องโยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปส่ง
อือ
ค่ะ
ผ้า
อือฮะ
โอ้โฮ
วันต่อมาพอคลอดเสร็จคุณแม่ก็มาเย็บผ้าต่อ
โอ้โห
ชีวิตนักสู้จริงๆคุณ
อย่างเงี้ย
คนสมัยก่อนอดทนมากฝน
แม่ ขยันและอดทนมากๆเลย
อืมแต่เราก็ข้อดีคือลูกได้เห็นเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เห็นความอดทนของพ่อแม่
ก็
ใช
เนาะ
่
ภาพอย่างตอนนี้ที่แสดงอยู่ก็จะเป็นภาพบ้านที่
นี่ใช่ไหมคะ
เรามาค่ะก็คือแบ
ค่ะ
บ
ก็จะเป็นครอบครัวแล้วก็พี่น้องที่อยู่ร่วมกัน
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นคุณต้องเรียกคุณทวดแล้วอะค่ะ
เป็นคุณทวด
ทวดอาม่าเหรอ
ใช่ใช่ก็
นะคะ
อาเหล่าม่า
แม่ของอาม่าค่ะ
อือหือ
แม่ของอาม่าอีกทีเหล่าม่า
คุณทวดใช่
อาเหล่าม่าเนาะ
ใช่
อืมนี่นะคะก็
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะบ้านที่เราแบบเราก็จะโตมาแบบนี้ที่แบบคุณพ่อคุณแม่ก็จะไฟมา
อันนี้ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ที่เมืองจีนค่ะที่ซัว
ที่เมืองจีน
โอ้ย
เถา
ค่ะแสดงว่า
เหมือนในหนังเลยอะ
คุณแพรินก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่เมืองจีนด้วย
ใช่ก็จะกลับไปทุกปีค่ะเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบเราก็กลับไปหาญาติฝั่งนู้น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่พอมาอยู่เมืองไทยแล้ว เอาแหละว่าลำบากใช้คำนี้เนาะเขาได้สอนอะไรหรือให้ทริคอะไรเราบ้างไหมคะ
ค่ะ
การสอนเขาอาจจะไม่ได้มาสอนอะไรเราแบบจริงจังเพราะว่าทั้งคู่ก็คือแบบเป็น fighter ค่ะคือต่างคนก็คือยุ่งหาเงินทำงานเพื่อที่จะแบบ
ค่ะ ทำงานกันอืม
อย่างน้อยเขาก็ช่วยให้เราได้แบบโอเคเรียนหนังสือได้อะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อืม
ยค่ะก็ต่างคนต่างทำงานแต่เขา
อืม
คุณค่าที่ดีที่สุดมันคือตัวอย่างอะค่ะตัวอย่างมันมี่ค่ามากกว่าคำสอนนั่นคือ
ใช
อืม
สิ่งที่เขาเป็นแล้วมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราว่าโอเคเราก็ต้องประสบความสำเร็จ แล้วก็ใช้เงินอย่างมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่อืม
โทษนะคะกี่คนพี่น้องคะ
มีพี่ชายอีก2ท่านค่ะ
พี่ชายสองท่าน
โอ้ดีนะลูกไม่ดกเท่าไหร่
<laughs>
3 คน
สามคนคุณแพรินเป็น
แล้วเราเคยวีดใส่พ่อแม่หนักสุดแค่ไหนคะ
ตอนเด็กๆตอน
ตอนนั้นน่ะตอนที่เป็น
หมายถึงวี
วีดตอนก่อนรักษาค่ะตอนเด็ก
โอ้ยทุกคนก็จะทราบดีว่าคนนี้คือแบบสุดแล้วคือของที่บ้านก็แบบเหมือนแบบ
อืม
ก็ก้าวร้าวอะค่ะใช่
ลูกสาวคนเล็กด้วย
ก้าวร้าวเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่
ใช่
อืม
ว่าพอเราโตมาตอนที่เรารักษาหายเราก็เริ่มเข้าใจแล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่า
ค่ะ
คนเรามันจะประสบความสำเร็จได้อะค่ะมันต้องมีความพยายามมันต้องมีความโฟกัสแต่ถ้าเราไม่สามารถโฟกัสได้เราทำอะไรเราก็ไม่ประสบความสำเร็จได้มันก็จะแบบบั่นทอนเราอะค่ะ
จ้ะ จ้ะ อืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญจริงๆนะคะโฟกัสกับเป้าหมาย
จ้ะ
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ
เคยเฟลสุดๆแค่ไหนคะแบบท้อแท้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ท้อแท้เหลือเกินเหรอคะ
ตอนเรียนไหมหรือว่าตอนไหน
คือก็เราก็จะเรียนแบบเหมือนแบบทุกคนก็จะหาว่าเราแบบฉลาดน้อยอะค่ะ
อื
อื
คือเหมือนกับ
ม
ม
ว่าในเกรดสังคมทุกคนก็จะให้ความสำคัญกับเกรดการเรียนใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะแบบพี่ชายสองคนเขาจะเรียนเก่ง
อืมยิ่งเปรียบเทียบอีก
ได้ที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเราก็ที่หนึ่งเหมือนกันแต่ที่หนึ่งจากท้าย
อื
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโชคดีว่าเป็นลูกผู้หญิงก็เลยแรง
ม
ค่ะ
กดดันไม่เท่าไหร่เราก็รู้สึกแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมมันเหมือนแบบสองมาตรฐานจังทำไมเรารู้สึกเราฉลาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ก็จะ
อืม
ก็ประมาณ
เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่มันเกิดขึ้น
จริงๆไม่ควรเปรียบเทียบเนาะ
ใช่ในเรื่องของการเปรียบเทียบบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเปรียบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เทียบแต่บังเอิญเผลอไปนะคะก็ไม่เป็นไรจนวันนี้นะคะเรียกได้ว่าทุกปัญหาทุกอุปสรรคทำให้มาเป็นคุณแพรินในวันนี้ว่าที่ด็อกเตอร์นะคะ
อืม ว่าที่ค่ะเคย่คิดไหมคะว่าอุ๊ยเรานะจะว่าป่วยก็ป่วยจะว่าต้นทุนก็ไม่เยอะเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะมาประสบความสำเร็จได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดไหมแล้วสู้กับมันยังไงคะ
ใช อือฮึ
คือเราก็เคย question กับตัวเองตลอดอะค่ะว่าเราจะมีจุดเด่นอะไรในชีวิตบ้าง
ค่ะ
อืม
แต่ท้ายที่สุดเราก็บอกกับตัวเองแล้วเราก็แบบ เหมือนอ่านหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะแล้วมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราว่าชีวิตอะค่ะคนที่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้วัดที่เกรด
อืม
อืม
มันอาจจะวัดด้วยเรื่องของ EQ เรื่องของการทำงานเรื่องของ
อืม
ค่ะ
passion เรื่องของวิสัยทัศน์มากกว่ามันก็เลยทำให้เราแบบ ไปต่อได้แล้วจากจุดที่เราได้เริ่มทำงานในขายตรงใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เราก็แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับอสังหาที่ได้อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
นั่น
จ้า
คะก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็น
น่ะสิอืม
ตอนที่ทำขายตรงมันเป็นจุด trigger point มากกว่าที่ทำให้เราสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้
ค่ะ อืม
จริงๆพอเราได้รับการรักษาค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะถึงเข้าเส้นชัยเลยทันที
ค่ะ
จ้ะ
เพราะวันที่เรารักษาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเรามันเขานำหน้าเราไปเยอะแล้วไง
อ
อืม
เราก็ต้องแบบเร่ง
า
speed เราขึ้นมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จการเร่ง
ค่ะ
speed ของเราเราก็เลยใช้รูปแบบที่แบบทำงานหนักตลอดเวลาค่ะกว่าที่จะมาก้าวเข้าสู่อสังหามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ก็เกิดจากการที่ช่วงขายตรงที่เรารู้สึกว่า เราต้องทำงานเพื่อสร้างทรัพย์สิน
ค่ะ
ไม่ใช่ทำงานแค่หาเงิน
อ๋อ
มันได้แนวคิดมาจากตรงนั้นนะคะ
อืม อือ
อ๋อ
แล้วมันก็เลยโอเคแล้วทรัพย์สินประเภทอะไรล่ะที่จะตอบโจทย์
ฮึ
หุ้นไหมเราก็รู้สึกว่าไม่น่าใช่หุ้นนะเพราะว่า เวลาเราซื้อที่ไรมันลงพอเราขายมันขึ้น
ไม่ใช่ทางเราไม่ใช่ทางเรา
อาจจะไม่ทางเราไม่เหมาะกับเราอือ
ไม่ใช่ทางเรา
ค่ะ
ฮึ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคือหุ้นมันประสบความสำเร็จคือมันเหมือนง่ายนะแต่มันยาก
ค่ะ
อืม
อืม
อสังหาเนี่ยเหมือนยากแต่ง่าย
อืม
อ้าวไหนเล่าซิยังไง
คือในความคิดของพวกเราอะรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบ
ไกลตัว
โอ้ไกลตัวแล้วก็ดูยากมากๆเลยเอางี้ดีกว่าเนี่ยไหนๆก็พูดถึงเรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์และการลงทุนต่างๆเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยความสำเร็จกว่าจะมาสำเร็จในวันนี้ได้ของคุณพารินเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ อุ้ยกำลังสนุกเลยเนาะ
HERDAY วันของเธอ
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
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 รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
อยู่บ้านปลอดภัยช้อปปิ้งสบายใจกับช็อปมาเนีย ช็อปมาเนียคัดสรรแต่สินค้าชั้นดีมีคุณภาพ มั่นใจด้วยรางวัลจากหลากหลายเวที ของส่งถึงที่การันตีโดย MCOT พร้อมรับโปรเด็ดโปรโดนใจ ว้าวได้ทุกวันช้อปปิ้งกับช็อปมาเนียที่เว็บไซต์และทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30ช็อปมาเนียคัดสรรสิ่งที่ดีการันตีสิ่งที่ใช่ ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์กโยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมัน 0% น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง 2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ พอมาเป็นนักร้องนักแสดงก็ทำงานทุกวัน ผมอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจตัวเอง รับประทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ และออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมือนผมและอีกหลายท่านครับ
พ่อกินถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี เพราะว่ายิ่งยงเขามีอะไรดีๆ เขาก็เอามาบอก แขกไปใครมาเยือน พ่อก็แนะนำต่อ อยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือนพ่อเนี่ย
ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี 7 กล่อง ราคา 1,000 บาท พิเศษซื้อ 2 ชุดแถมเพิ่มทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ 6 ถุง ใน 1 ถุงมี 5 ซอง รวม 30 ซอง และกาต้มน้ำและสายสแตนเลสขนาด 1.8 ลิตร ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร 02 026 5888 หรือ add ไลน์มาที่ @lp88 มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ครับ
HERDAY วันของเธอ
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Her Day นะคะ อย่างที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เป็นวันของคุณแพรินนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะว่าแต่กว่าที่เธอจะได้ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการเจ้าหญิงแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์มาได้นั้น เธอได้มาอย่างไรนะคะ ตอนนี้เรามาคุยกันต่อค่ะ เมื่อกี้เกือบจะเปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแล้ว
up level up level ใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันนะ
โอเค
เธอก็สวยนะเธอก็สวย ตอนแรกบอกว่าอาชีพแรกตอนม.6 ก็คือว่าขายตรงเนาะ
ค่ะ
พอขายตรงได้ระดับหนึ่งแล้ว เป็นยังไงอะทำไมถึงมาเป็นอสังหาได้ นี่มันคือเงินก้อนใหญ่นะ
แล้วเงินลงทุนแรกก้อนแรกที่เราไปลงทุนเนี้ยคือแบบ
มาจากไหนใช่ไหมคะ
มาจากไหนอะไรยังไง
จ้ะ
คือช่วงแรกที่เราทำขายตรงอะค่ะ แล้วช่วงนั้นน่ะมันก็เป็นช่วงที่เราได้เรียนรู้เยอะมาก ได้เจอคนหลากหลาย ได้ฝึก Public Speaking นะคะ ได้ในส่วนของคุยกับคนเทคนิคเจรจาพวกนี้ค่ะ ได้จากขายตรงหมดเลย ซึ่งก็แนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะแบบอย่าเพิ่งไปแอนตี้ค่ะว่าเด็กจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค เสร็จแล้วตอนที่เราทำมาได้จุดๆหนึ่งเรารู้สึกว่ามันกลับบ้านดึกมาก ตี 1ตี 2อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะทำไมต้องกลับดึก
ก็คือว่าเหมือนพอเราทำ success อะค่ะคือทำไปเรื่อยๆเราก็ด้วยความที่เราทุ่มเทมากอย่างเช่น
อืม
เหมือนขายเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศอะค่ะบางทีแบบต้องเข้าไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยต้องพายเรือเข้าไปอะน้ำมันท่วมเนี่ยเราก็ผ่านจุดนั้นมา
จริงเหรอโอ้ยสนุกอ่ะ
<laughs> เราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วหรือว่าแบกเครื่องกรองน้ำที่แบบหนักๆขึ้นรถเมล์แล้ว
อ้อ
โถ
ก็บางทีแบบว่าไป เขาเรียกว่าเดมอนเขาเรียกสาธิตให้
ต้องไปเทสให้เขาด
สาธิต
ใช่แล้วก็แบบเหมือนแบบทำแบบไม่เรียบร้อยน้ำท่วมบ้านลูกค้าอย่างเงี้ยคือผ่านจุดนั้นมาเราก็เลย
ู อ้อ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการฝึก
คนเรามันต้องไม่ท้อนะ
โอ้โฮเรียนรู้สุดๆแล้วก็อดทนสุดๆจริงๆ
นี่สมัยที่เราไปเดมอนไปสาธิตเอาแบกเครื่องแบกอะไรนี่ตอนนั้นเริ่มมีเงินเยอะหรือยังหรือว่าก็ยังลำบากอยู่
อืม อืมๆ
มันก็ช่วงที่มันก็เหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยอะค่ะก็ต้องแบบขึ้นรถเมล์อะไรก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะก็แบก
อืม
ทุกอย่างที่ทำได้ก็ทำหมดอืม
ขึ้นไปเขาก็มองบอกว่า จะแบกขึ้นมาใหญ่เพราะว่าเครื่องกรองอากาศไม่เล็กนะคะ
อืม
สูงกว่าเอวอะค่ะก็หนาๆหน่อย
ค่ะ
เคยท้อไหมเนี่ย
ท้อไม่เป็นนะคะอันนั้นท้อ
สนุก
นี่ไง
ไว้ให้ลิงถือแล้วกัน
อ้อ
<laughs> อันนี้เราก็ทำของเราอะค่ะ
ค่ะ
สนุกใช่ไหม
สนุก
สนุก
สนุกที่ได้ทำแล้วก็ได้ทุ่มเททั้งแรง
อืม
ค่ะ
กายแรงใจแบบนั้นมาถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์กันบ้างอย่างที่เราอยากจะถามกันไปว่าเริ่มต้นเลยใช่
ค่ะ เงินที่มาจากอย่างไหนใช่ไหมคะ คือตอนที่จุดเริ่มต้นของการได้มาสู่วงการอสังหาเนี่ยอย่างที่
ค่ะ
เล่าไปตอนต้นแล้วว่า เราเรียนรู้แล้วว่าคนรวยเนี่ยคือทำงานเพื่อสร้างทรัพย์สินแต่นี้ทรัพย์สินบนโลกมันก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วเราเลือกที่จะมาอสังหา
จ้า จ้า
จุดที่เราเริ่มต้นคือวันแรกที่แพรินเริ่มก็คือไปสมัครงานในบริษัทมหาชนก่อน
ค่ะ
อืม
เพื่อไปเรียนรู้นะคะ
จ้า
วันที่ไปสมัครก็จำได้เลยว่ายื่นใบสมัครไปเนี่ยด้วยความแบบมือสั่นเทาเพราะว่าเกรดเราแย่มาก
อืมเท่าไหร่แย่
อืม
โอ้โหคือมันเพิ่งมาตีท้ายตอนหลังอะค่ะปีแรกนะคะไม่
อืม
F ก็ withdraw ไม่ draw ก็ doc
อืมอืม
มันจะมีเกรด B บ้างคือวิชาที่เกาะเพื่อนนะคะ
จ้า
ช่วง2ปีแรกเกรดแย่มาก
ผู้มีพระคุณ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เพิ่งมาตีโค้งตอนหลังหลังจากที่รักษาค่ะ
ถึงสองกว่าไหมลูก
อา
โอ้โหจบมาแบบเฉียดเลยค่ะ
ค่ะ
ที่จะแบบ
25
ต่ำกว่านั้นค่ะ
อืม
ตายยังประสบความสำเร็จนะ
เห็นไหมคะเห็นบอกว่าเออเนี่ยเกรดหรือว่าอะไรต่างๆไม่สามารถวัดความสำเร็จได้เลยของมนุษย์เรานะคะ
วัดไม่ได้อืม ใช่
หลังจากนั้นมันอยู่ที่แบบชีวิตหลังมหาลัยว่าเราต้องทำตัวยังไงและอดทนแค่ไหนกับปัญหาต่างๆคือคุณไพรินคือเป็นแบบบททดสอบเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
ต่อเลยต่อเลยกำลังมัน
โอ้กำลังสนุกอะ
ไปสร้าง
ก็ไป
อะ
อสังหาริมทรัพย์ยังไงคะ
ค่ะ
ยื่นใบสมัครให้เขาเขาก็สั่นเพราะว่ามือเราสั่นเพราะว่าเขาจะรับแต่คนที่แบบเกียรตินิยมเนาะแต่ว่าวันนั้น
เกรดดีๆอืม
ค่ะ
ผู้บริหารบริษัทมหาชนนั้นเขาก็ให้โอกาส
อืม
นะคะในการให้เราได้เข้าไปทำด้วยแบบเรา no condition นะคะจะทำงานกี่วันก็ได้จะ
อา
อ
ทำงานตำแหน่งไหนก็ได้คือเราแบบขอ
ื ม
อืม
ได้เข้าไปก่อนเพื่อไปแบบไปทำแล้วก็ไปทำสัก1ปีอะค่ะแต่ช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยมันทำให้เราแบบ
อือฮึ
involve กับเรื่องอสังหาตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราเก็บเกี่ยวด้านการลงทุนเก็งกำไรใบจองอะค่ะของคอนโด
อืม
ห้องหนึ่งก็สนุกสนานค่ะแบบ
อืม
หลายหมื่นหลายแสนในการฟลิป
เขาเรียกว่าเพิ่มพูนทักษะ
อ
ใช่
ช่วง
า
ใช่ค่ะ
เพิ่มพูนทักษะอืม
ใช่แต่ต้องใจกล้าด้วยนะเออในเรื่องของการแบบลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะกับการแบบใช้เงินทุนก้อนโตแบบเนี้ย
ต้องอดทนอีก อืม
ตอนถ้าเริ่มต้นเก็งกำไรไม่ได้ใช้เงินทุนก้อนโตเลยค่ะใช้เงินแค่แบบหลักพันหลักหมื่นเองเพราะว่าเราไปจองคอนโด 5,000 แล้วเราก็แบบขายละ
เออ จริงเปล่าคะ อา
ขาย
คือใช้เงิน
อ๋
ใบจอง
ใช่ขายใบจองค่ะเป็นจุดเริ่มต้นนั่นคือสาเหตุที่เราเข้าสู่อสังหาเพราะว่าถ้าเราไปลงทุนหุ้น
อ อะฮะ
สมมติว่าอยากจะได้ผลตอบแทนสัก
ค่ะ
อืม
10% อยากได้100,000คุณต้องมี1 ล้านแหละ
อืม
อืม
ซึ่งเราไม่มีทางได้
อืม
อืม
เราไม่มีทางจุดนั้นตอนที่เราเริ่มต้นจากเก็งกำไรใบจองเพราะเราเห็นแล้วว่ามันแบบสภาพคล่องมันสูงมาก
ค่ะ
เราจองไป 5,000 บางทีอาจจะแบบไม่ถึงแบบทำสัญญาเราขายได้แล้ว
อืม
เราก็ได้สามารถแบบ
อืม
หลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
อื
อ๋อ
เพราะมันเป็นกระแสในช่วงนั้นนะคะ
ม ค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ทั้งฝึกฝน skill ในการมองทรัพย์วิเคราะห์ทรัพย์ แล้วก็ พอเห็นเงินเนาะคนก็ชอบแล้วเราก็แบบมีแรงบันดาลใจในการที่จะแบบ
เป็นการผลักดันตัวเอง่
ลงทุนใช ใช่
อันนี้คือไม่มีต้นทุนมาจากของคุณพ่อคุณแม่
อืม คุณพ่อคุณ
ไม่
เลย
แม่
เกี่ยวเลยค่ะอันนี้ใช้ของตัว
อันนี้คือมาเรียน
ด้วยตัวเอง
เอง
รู้เองเลย
ล้วนๆ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราเก็บเกี่ยวจากตรงนั้นสักพักหนึ่งระยะเวลา1 ปีเนี่ยช่วงระหว่างนั้นเราก็ มีทั้งไปสัมมนานู่นนี่นั่นด้วยแล้วเราก็ได้เจอผู้คนหลากหลาย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปเจอหุ้นส่วน ที่กลายมาเป็นหุ้นส่วนปัจจุบันที่ทำคอนโดมิเนียมร่วมกันนะคะ
อือฮะ
ค่ะ
เราก็ทำงานที่บริษัทมหาชนปีหนึ่งแล้วเราก็ออก
ค่ะ
อืม
ค่ะทำงานตรงนั้นเราก็ได้มาเจอกับหุ้นส่วนเราก็ขึ้นโครงการคอนโดมิเนียมตึกแรกอะค่ะ
อืม
ตึกแรกที่ไหนคะ
ที่แม็กซี่ที่ตัวเกษตรอะค่ะรัชโยธินเกษตร
อืม
อ๋อหมดไหมลูกหมด
ขายวันเดียวก็500 ล้าน
โอ้ย
<chuckles> ทาบอกเลยถึงความสำเร็จนี้นี่คือหุ้น
นี่คือหุ้นส่วนเหรอ
ใช่ค่ะหุ้นส่วนทั้ง4
ส่วน
เป็นใครมา
ท่านค่ะ
ค่ะ
จากไหนไปรู้จักกันได้อย่างไรคะ
เจอเนี่ยไปเจอจากสัมมนาค่ะก็ไปเรียนสัมมนามาแล้วก็ได้เจอหนึ่งท่านนะคะที่เป็นประธานกรรมการอยู่ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
คุณวรวุฒิกิติอุดมนะคะก็ไปเจอแล้วหลังจากนั้นก็ได้โอกาส
ค่ะ
tag team อะค่ะแต่ละท่านก็มีความเก่งถึงบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วธุรกิจพันล้านที่ตอนนี้สร้างได้จริงๆไม่สามารถเคลมได้ว่าเป็นของตัวเอง 100% นะคะ
อือฮะ
คือเกิดจากหุ้นส่วนที่เก่งด้วยแล้วก็
อืม
คุณ
เรามาปะกัน
แต่ละคนที่เก่งเก่งยังไงบ้างช่วยกระจายให้ดูหน่อยได้ไหมอย่างละเล็กละน้อย
ค่ะ
<laughs> ก็จะมีท่านหนึ่งก็จะเก่งด้านแบบงานแบบพวกจัดซื้อแล้วก็เก่งด้านงาน
อืม
อ่า
ก่อสร้าง
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยดูบัญชีส่วนตัวก็จะดูด้านตัวเลขแล้วก็ดูส่วนของการขายการตลาดอะค่ะ
ดินน้ำลมไฟนะ
เหมือนรวม เหมือนรวมหัวกะทิอะทั้ง4
ใช
อืม
คนมาด้วยกันนะคะแล้วก็จนประสบความสำเร็จในวันนี้
่ ค่ะ
อือฮึ
อืม
คือ คนเดียวอะมันไปได้ไกลแต่ถ้าไปเป็นทีมมันไปไกลกว่า
มันไปไกลกว่า
นี่ไง
ค่ะ
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นี่เรื่องจริงคนจีนว่าไว้
อ๋อ เออ เนาะสุภาษิตจีน
แล้วคุณล่ะคะที่เขาให้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกถือว่าเป็นแรงกดดันดีกว่าค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นแรงกดดันเพราะว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่พอฟังชื่อเจ้าหญิงมันรู้สึกแบบชีวิตมันโปรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะแต่เราแบบใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแรงกดดันที่ดีนะคะภายหลังอ่ะปัจจุบันก็ไม่ใช่แค่ทำโครงการคอนโดมิเนียมเฉยๆอะค่ะก็มีทั้ง
ค่ะ
ทำสถาบันสอนอสังหา Future Developer Academy ด้วยก็คือทำสอนหนังสืออะค่ะ
อื ม ค่ะ เป็นอาจารย์พิเศษด้วย
เป็นอาจารย์พิเศษที่ม.
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
กรุงเทพด้วยคือ
อืม
ด้วย
สิ่งเหล่านี้ที่เราชอบสอนอะมันเป็นปมมาจากตอนเด็กของเราเองที่เราเรียนไม่เก่งเราสอนคนไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของทุกวันนี้ค่ะที่
อืม
เราเลยทำเพจแพลินก็เลยทำเพจขึ้นมาแล้วก็สอนด้านการลงทุนอสังหาไปด้วย
ค่ะ
เหรอคะแล้วถ้าสนใจเรียนนี่จะติดต่อยังไงคะ
เผื่อ ติดต่อยังไงได้บ้างคะ
ก็เข้าไปที่สถาบันสอนอสังหา Future Developer Academy ค่ะเดี๋ยว
อา
search ขึ้นไปใน Google มีหมดเลยค่ะ
ค่ะส่วน Facebook Fanpage นะคะก็คืออสังหาพารวย
อ๋อนี่ไงขึ้นหน้าจอนะ
by แพลินนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งฝนได้เข้าไปดูแวบๆละในเพจก็มีเรื่องราวน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เลยแล้วก็
ค่ะ
การลงทุนสำหรับผู้เริ่มต้นอันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ
อืม
อืม
เอางี้ดีกว่าไหนๆวันนี้ก็มาทั้งทีแล้วบอกเคล็ดลับในเรื่องของการลงทุนให้เราได้รู้เบื้องต้นนิดนึงได้ไหมคะสำหรับใครที่เผื่อสนใจในธุรกิจนี้ค่ะ
อืม
ค่ะถ้าเป็นเคล็ดลับนะคะก็คือว่าอย่างธุรกิจอสังหาเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจที่แบบสามารถจะอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆแล้ว key ในการประสบความสำเร็จเนี่ยมันคือการออกไปสำรวจ
อ
นะคะออกไปืตากแดดตากลมแล้วก็สำรวจค่ะสำรวจสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นดู
ม
traffic
ค่ะ
อย่างเช่นเราเดินผ่านอย่างเงี้ยมีคนอยู่เต็มไหม
อืม
อือฮึ
การเจริญเติบโตของพื้นที่นั้น
ค่ะ
ถ้ามันมีการเจริญเติบโตในอนาคตแน่นอนเราลงทุนไปมันก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะคะหลายคนเนี่ยเวลาซื้ออสังหาเนี่ยชอบติดว่าเอาของถูก
อืม
อ
อ
จริงๆไม่ใช่
า
ืม
ของถูกอาจจะแพง
อืม อืม
ส่วนของแพงอาจจะถูก
จ้ะ
เพราะว่ามันสามารถราคามันไปต่อได้
ค่ะ อาจจะไม่ คุ้มทุนหรืออะไรก็ว่ากันไปถ้าของถูกหมายถึงของถูก
หมายถึงว่า ของถูกเนี่ยคือซื้อแล้วมันราคามันไม่วิ่งอะค่ะ
ในอนาคตมันอาจจะไม่วิ่งอือฮึ
ใช่หรืออาจจะแบบด้อยค่าก็ได้แต่ถ้า
อือฮึ
ของที่มันแพงโอเคแต่แพงก็อาจจะแพงได้อีก
อาจจะแพงกว่า
อาอาจจะแพงกว่า
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วการมองอสังหาค่ะมันต้องมองครบทุกมิติ
ครบทุกมิติ
อืม
ถึงจะเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ได้อะค่ะ
จริงๆ
แหมเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
เออ
คุณขาช่วงโควิดใครๆก็ต้องเจอปัญหาอยากให้คุณแพรินเนี่ย คนที่มีกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะแบ่งกำลังใจให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็สู้ๆนะคะก็คือคิดว่าถ้าเกิดช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะก็
ค่ะ
ถ้าใครผ่านไปได้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยยืนอยู่ในอนาคตสนามได้ตลอดเวลาคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรา control ไม่ได้ค่ะเรา control ได้ที่ตัวเราเองมากกว่าแล้วก็ให้เริ่มต้นลงทุนที่ตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เริ่มต้นที่การสะสมความรู้เพราะว่าความไม่รู้เนี่ยมันแพงกว่าความรู้ค่ะ
อืมชอบคำนี้มากเลยอะความไม่รู้แพงกว่าความรู้เพราะฉะนั้นการลงทุนอย่างแรกการลงทุนหาความรู้ให้ตัวเองก็เป็น
อืม นะนะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮวันนี้ได้ครบเลยได้ทั้งพลังใจได้ทั้งข้อคิดต่างๆได้ทั้งเคล็ดลับในเรื่องของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยถ้าใครอยากจะติดตามคุณพารินก็สามารถไปติดตามกันได้เพิ่มเติมนะคะที่เพจนะคะอสังหาพารวย by แพลินนะคะโอ้โฮวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ นะ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
สำคัญ
ะ
มากๆค่ะ
นะต้องหาความรู้ให้ตัวเองเนาะ
ถูกต้องค่ะ
จ้า
เอาละหมดเวลาสำหรับวันนี้ วันนี้บอกเลยค่ะ วันของคุณแพรินจริง ๆ นะคะ
อืม
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหลังจบรายการพบกับรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะ มีธุรกิจเกี่ยวกับซอสค่ะซอส
ค่ะ ซอสต่างๆนะ
สำเร็จรูปเอาไว้ปรุงอาหารน่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ ทีเดียวค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณชุดสวยๆของเราวันนี้นะคะจาก Sleepy Head นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
HERDAY วันของเธอ